ที่ท่านว่าเนี่ยที่จะมาร่วมในการทอดผ้าป่าเพื่อที่จะได้เททอง หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในในโลกเนาะ มองว่ามันเป็น มันเป็น มันเป็น เหตุและผลที่ลงตัว นะเหมาะสมและในโอกาสนี้ที่ วี วี ไอ พี แล้วที่ พวกเราทั้งหลายนะเป็น V อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็สรุปว่าเป็น V ที่มีบุญกันแล้วกันนะจะได้มารวมกันระดมทุนในการที่จะได้ ร่วมกันก่อสร้าง ทั้งศาสนสถานที่เป็นที่รองรับรูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะเพราะว่าถ้าหากว่ารูปปั้นของหลวงพ่อได้สำเร็จเสร็จสิ้นกันจริงๆเนี่ย เราถือว่าจะเป็นจะเป็นเกียรติยศและอีกอย่างหนึ่งที่ในฐานะเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือเป็นคนที่ศรัทธาหลวงพ่อคูณซึ่งเรามีความต้องการที่จะเชิดชูบูชาคุณของหลวงพ่อเนี่ยให้สูงเด่นให้คนต่างๆได้เห็นเพราะฉะนั้นการมาทำอย่างนี้อย่างน้อยก็เป็นสื่อที่จะเชื่อมไปถึงพระคุณของหลวงพ่อ หลวงพ่อคูณเนี่ยไม่เคยไม่เคยนะ ไม่เคยแยกชนชั้นว่านี่จนนี่รวยนี่สีดำนี่สีขาวหรือสีชมพูสีมนอะไร มีแต่สุขาสังคัสสะสามัคคีแปลเป็นบาลีนะแปลว่าถ้ามีความสามัคคีเนี่ยจะสามารถนำมวลความสุขมาสู่ สถานที่นั้นและก็จะบันดาลความเจริญให้เกิดในที่นั้นเพราะฉะนั้นส่วนเรื่อง เรื่องธรรมดาเนาะเราไม่มองเป็นโลกสวยคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องพิเศษหรือเป็นเรื่องผิดปกติ นะให้มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์นี้ซึ่งมีทัศนคติหรือความคิดอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราต้องดูที่เป้าหมายของงานที่เรามาทำนะว่า สำเร็จไหมเราสร้างรูปหลวงพ่อคูณสำเร็จไหมเราสร้างศาสนสถานที่ตรงนี้ที่เราจะต้องการให้เป็นที่ บูชาหลวงพ่อเนี่ยเสร็จไหมเรามองตรงนั้นส่วนเรื่องหยิบหย่อยเรื่องลายทางแล้วกันเนาะเหมือนเหมือนโยมเดินมาแล้วมันมี พวกอะไรอยู่ข้างๆทางส่งเสียงอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปให้ความสำคัญเราก็ให้ความสำคัญเออไปดูแค่นั้นแต่ว่าเป้าหมายที่เราจะมาตรงนี้เราก็ต้องเดินมาให้ถึง แค่นั้น
ครับ
เอาวันที่สิบเก้านะ
ครับผม
ถ้าใครรักใครบูชาใครเคารพศรัทธาในหลวงพ่อคูณพระเทพวิทยาคมซึ่งเป็นสิ่งเป็นพระเป็นพระที่เราเคารพนับถือแล้วก็เทิดทูนในดวงใจของเราเรามีหน้าเรามีตาเราไปไหนเขาถือตามหลวงพ่อคูณเราก็ดีใจเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่วันที่สิบเก้าจะระดมทุนทอดผ้าป่านะเพื่อเป็นทุนสนับสนุนในการที่จะเททองหลวงพ่อให้สำเร็จก็เชิญชวนทุกคน ทุกพรรคการเมืองทุกสสทุกสจทุกข้าราชการส่วนต่างๆในเมืองโคราชนี่มาให้หมดได้ยิ่งดีเพราะมันเป็นหนึ่งเป็นภาพแห่งความสามัคคีของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีอำเภอตั้งสามสิบสองอำเภอ นะมีตำบลอีกตั้งสองสามร้อยกว่าตำบลอย่างเงี้ยนะแล้วประชาชนในหมู่บ้านอีกหลายพันหลังคาเรือนเพราะนั้นวันที่สิบเก้าเริ่มตั้งแต่เช้าเลยมาเลย มาร่วมกันที่จะสร้างหลวงพ่อคูณ คนละสิบคนละห้าคนละร้อยคนละพันคนละหมื่นแล้วแต่กำลังศรัทธาเราไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้แต่ขอให้มันมีเราคำว่ามีเราก็คืออย่างน้อยล่ะปัจจัยที่เราใส่ไปบาทหนึ่งสลึงหนึ่งให้มันอยู่ในในร่างของหลวงพ่อคูณที่เป็นทองคำนั่นแหละคือสิ่งที่เรามั่นใจได้ส่วนไอ้ที่จะมาดูมาบ่นมาว่ามาอะไรเนี่ยอันนี้เราไม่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 เป็นประมาณแต่เราจะเชิญชวนคนที่เห็นว่ามีโอกาสแล้วจะได้เททองแล้วอ่าก็ให้มารวมกันเยอะๆเลยนะอ่าแม้จะไม่มีไอ้ฎีกาซองผ้าป่าไปถึงวัดก็เหมือนกันบ้านก็เหมือนกันขอให้แสดงน้ำใจ ในความเสียสละนะเพราะว่าหลวงพ่อได้เคยทำคุณูปการเป็นแบบอย่างให้เราเรามากันเยอะๆเรามาร่วมกันเป็นพลังสามัคคีอย่างน้อยวันนั้น วี วี ไอ พี ที่จะมาก็จะได้เห็นภาพลักษณ์แห่งความสามัคคีซึ่งเป็นฐานสุดที่จะทำให้สังคมมีความสุขในการเอามิติทางศาสนาคือรูปเหมือนหลวงพ่อคูณเนี่ยเป็นแนวนำให้เราเกิดความสามัคคีมันก็จะสามารถทำให้เกิดความสุขความเจริญไปตั้งแต่ที่เรามาถึงแล้วก็ไปในภายภาคหน้าขอเจริญพรให้มาร่วมกันตั้งแต่เช้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ขอเจริญพรทุกท่าน
เป๊ะเลย